ชวนมาทำขนมปังโกโก้มอลต์เนื้อขนมปังนุ่ม ไส้ลาวาเยิ้ม หอมโกโก้มอลต์สุดๆ เริ่มจากใส่แป้ง น้ำตาล เกลือ ยีสต์ จากนั้นเราจะใส่โอวัลตินโกโก้มอลต์ตัวนี้เพื่อเพิ่มรสโกโก้นะ เขาเป็นผงโกโก้นำเข้าผสมมอลต์สกัด รสโกโก้เข้มข้นหอมมอลต์ใช้ได้หลายเมนูทั้งขนมแล้วก็เครื่องดื่มเลย นวดจนได้ฟิล์มบางนำไปพักจนขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วก็แบ่งเป็นก้อนละเท่าๆกัน จากนั้นขึ้นรูปเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็ใส่ลงพิมพ์ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็นำไปพักรอบสุดท้ายจนขึ้นเป็น 2 เท่า แล้วก็นำเข้าอบได้เลย อบเสร็จทาด้วยเนยละลายแล้วก็พักไว้ ต่อไปก็ทำส่วนของซอส ใส่โอวัลตินโกโก้มอลต์ลงไป ตัวนี้เขาจะละลายง่ายกว่าผงโกโก้ทั่วไป แล้วสีก็สวยด้วย ตอนนี้คือกลิ่นหอมสุดๆ คนไปเรื่อยๆ จนได้ความข้นประมาณนี้นะ จากนั้นก็เจาะรูขนมปังแล้วก็บีบไส้ตามชอบได้เลย เสร็จแล้วเนื้อขนมปังนุ่มมาก ไส้ลาวากลมกล่อมหอมมอลต์เบาๆ รสชาติโกโก้เข้มๆ แต่มีความนุ่มละมุนของมอลต์ เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะ สูตรนี้ดีมากๆ สำหรับโอวัลตินโกโก้มอลต์หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนเลยนะ